ห่วย
เพิ่นให้หาหาเก้าเด้อพี่น้องมันออกห้าแปดงวดที่ผ่านมานนทิยามาสัมภาษณ์พอรีคลิปเดียวงวดนี้ฝันไป
ตายแล้ว แต่ว่างวดนี้ฝัน เอาเอาเว้าฝันก่อนเนาะจังค่อยมาเว้าอันฝันที่สองเนาะ
จ้า
ฝันนั่นที่เป็นเรื่องเป็นเล่านี่ฝันว่าเขาไปลงป่า
จ้า
เขาไปลงป่าว่ามันทั้งนี่ละทั้งหนองทั้งนี้ทั้งหยังนะผมบ่คือบ่เคยเห็นแต่เราไปเบิ่งกันหน้าเนาะมันไปเบิ่งซุ่มอยู่นั่นเขาว่าฮู้จักหมดเนาะพ่อใหญ่รีเขาว่าเอาพ่อใหญ่รีเจ้ามาหาป่าเดียนเจ้าเอาหยังมาหาป่าเขาก็เหลียวเห็นแต่มือเปล่าไป ก็เลยบ่ได้มาหาป่ามาเบิ่งซื่อ
จ้า
หาป่าบ่เป็นหรอกทำบาปบ่ขึ้นก็เลยว่า
อืม
มันนี่ก็เลยยืนเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ยืนเบิ่งอยู่ข้าวหนึ่งผัดเห็นกุ้งตัวบักใหญ่กุ้งมังกรแบบเขากันอยู่ภัตตาคารเขาขายไหม
จ้าจ้า
บางเกล็ดก็เป็นเกล็ดสีเขียวๆเลย
จ้า
มันผัดลอยมาหมองฟังเอ๊ะกูคืออยากได้แท้เนาะทำบาปบ่ขึ้น
กุ้งก็เก้าตัว
แต่วันนี้เลยลงไปจับ
จ้า
ไปจับสองมือเลยเด้คันนี้เอาตัวเดียวกับย่ามตัวหนึงแล่นหนี
โอนมีหลายตัว
มันมีสองตัว
อ๋อสองตัว
มันมากันสองตัวก็เลยเอาสองมือนี่จับปุ๊บได้กุ้งทั้งสองตัวได้ยกขึ้นเนี่ยมันเหนือน้ำบ่ให้มันมีแห้งดินนั่นแห้งอะนะเอาย่างขึ้นมาได้ซุ่มเอื้อนเขาเห็นเขาสอนกันบ้าดเป็นนี่คือได้กุ้งไงแถวนั้น
จ้า อืมฝันดีเนาะ
ซุ่มมา ซุ่มมาวานแหวานหยังได้ปลาก็เพราะสำนักนี่สู่กุ้งพญาลีบ่ได้นี่ผู้ใดก็มาขอมึง
อือ
เขาก็มาขอมึงก็เล่นเด้ให้เขาเบิ่ง
กุ้งมันเป็นเก้า
เขาจับเล่นไปเล่นมากุ้งตัวนึงผัดตายตัวที่เขาจับเบิ่งเห็นไหมตายเบิ่งหมดข้ามกล้ามมันตกอ่อนไว้ซอยมันเนี่ยห้วยว่าแม่มันตายสิมาว่ามามามาพอสิเอาไปใส่น้ำมันหามันขึ้นเลยเนาะก็เลยเอาน้ำเขามามาใส่น้ำอยู่บ้านใส่กระมังมันก็บ่ขึ้น
จ้า มันตายเลย
มันตาย
ตีจั่งใดบัดนี้
ตีก็บ่ยากแล้วก็สิคิดว่าเก้าสองฮ้อนแล้วก็มันเห็นกุ้งสองตัวเนาะ
อืมเก้าสอง
ข้อยเลยว่าเก้าห้า
นะ
มือ
เอามือจับเนาะ
มือจุมือหาเด้
เก้าสองบ่แม่น
ว่ามันสองหา
ผู้ชายก็
พอใหญ่
เก้า
นำหานำหกเด้
ลี่จับผู้ใดนี่คันจับอีหยังขึ้นมาสิเป็นเจ็ด
ที่เอาแล้วก็เลยที่
บ่
แม่น
ไผละที่มันก็คือว่าเหรอ
อ๋อฟันไผฟันมัน
แต่ก่อนนี่ฝันอันนี้ยังจับอีหยังกันว่าสองเที่ยก็มีเจ็ดสองเที่ย
อืม
ก็เลยคิดว่าคันมันเขียนออกมาเป็นตัวก็สิมีเก้าสองศูนย์เจ็ดแม่นบ่ล่ะเฮาก็มาไล่ใส่กันบัดก็เลยคิดว่าสิไม่มาเหลือไอ้แค่เก้าสองเจ็ดสอง
อ๋อจะให้เก้าสองเจ็ดสองจั่งซี้บ่พ่อ
เนี่ย อ่ะ ครับครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์หนึ่งคันมักสามตัวสิเอาศูนย์ใส่อันนี้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
อืมอืมเข้าใจแล้ว
เพราะว่ามันตายตัวหนึ่ง
กุ้งสองตัว
ครับ
เลขสองตัวมันก็สิเป็นเจ็ดสองเก้าสอง
จังยายบายตีว่างไง เจ้าตีว่างไงเอา
เก้าห้า
อืม
เฮ้ ห้อยคอยเขาก็เป็นบ้าวดีคือสิแม่นเก้าหา
<laughs>
แต่ตีเป็นมือ
เพิ่นว่ากุ้งสองตัว
อืม
มันตายตัวหนึ่ง
มือมือหานิ้ว
บ่แม่นเขาจับสองมือ
อืมอืม
จับสองมือดิ
โอ้จับสองมือ
พอมีสองมือเจ้าสิเตียวมือเดียวจังไดเนาะ
มันตายตัวหนึ่งเลยตีศูนย์เก้าสองบัดนี้อันนี้ฝันแรกฝันสองเลยพ่อ
แม่น ฝันสองฝันว่านนทิยามา
จ้า
ฝันขึ้นฝันว่ามาห้องลงรถได้ห้องไหว้ไหว้ไหว้ถือแล้วถือเลขถือเลขหลายถือเต็มเต็มเลยหลายหลายเติบถือสามตัวเลยบ้านเฮานี่ละอันนี้ว่าว่าเรายิ้มยางมาเขาเลยว่า
ฝันมื้อใด
มันขึ้น
ฝันเมื่อคืนบ่
แม่ก็เลยว่าตื่นขึ้นมายังว่าคันนนทิยาบ่มามือนี่กูสิซื้อเลขสามตัวเด้อว่าคิดว่านะเพราะว่าเลขสามตัวอันตัวนี้ไว้
จ้า อ๋อเลขสามตัวตัวนี้ไว้คิดว่าหนูว่าถือเลขคือเลขพ่อสิเข้าแล้ว
ครับ
คันหนูมานี่พ่อหมายความว่าเลขรถหนูบ่
คิดว่าจั่งซั้นเพราะว่านนทิยาห้องไว้ว่ามันถือเลขนนทิยามันบ่ได้มากับไผนะขี่แต่รถคันนี้นะมาเด้
โอ้ขี่แตรถมาความคิดพ่อว่าหนูขี่รถมามันสิออกเลขรถหนู
เออ แม่นขึ้นเลยคิดว่าหม่องนี้
คันฝันเจ้าหนูมันมีสองประเด็นเด้
เลขรถมันยังหยังก็เลยได้เขียนไว้
มันเลขรถกับเลขเบอร์โทรเนาะ มันมีสองอย่าง
เนี่ยได้เขียนไว้เลยว่าเลขรถ
เลขรถแปดศูนย์ห้าเก้า
นนทิยา แม่น
อืมอืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบัดนี้ตีว่าตัวใดที่หนูห้องไหว้ๆว่าเลขถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย
ก็สิแม่นเลขรถนนทิยาแต่ว่า
อ๋อแปดศูนย์มันออกเล่าวแล้ว
ทำไมแฮงบ่ทันได้ตี แฮงบ่ทันได้ตีอันนี้เป็นลาวเนาะอันนี้ก็
มันออกเล่าวแล้วฮะอ่าแปดศูนย์ออกเล่าวมื้อคืน
อืม
ว่านนี่
แปดห้านี่ก็ออกแล้วมันยังอันใดบัดนี้ยังแต่ศูนย์เก้ากับ
ห้าเก้า
ห้าเก้านี่ละ
เก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เรื่อง
ห้าหกหกห้าก็ออกสองรอบแล้วแม่ เหลือแต่ห้าเก้าวันออกน้ำมู
อืม เออเนาะ
เหลือห้าเก้าอยู่ในหันเนี่ยเหลือห้าเก้าพอหนูฝันเกี่ยวรถมาหันมันบ่ออกห้าเก้ามันออกห้าแปดบัดงวดนี้มันก็ฝันว่าได้ขับรถอีกแล้วหนูว่ามันต้องออกห้า
นี่ล่ะข้อยตีหาผมมีแต่ว่าหาเก้า
อืม
เก้า
หาเก้าแล้วเก้าเมื่อเป็นหาเนาะ
เอาลงตัวใดนี่เลขหนูนะ
ตี ลง
เลขอันนี้อันที่มากอยู่นี่สิเป็นผมบ่เอาศูนย์ห้าเก้านี่บ่ศูนย์ห้าเก้านี่ล่ะเพราะว่ามันยังเท่านี้เด้
<laughs> เพิ่นฝันเกี่ยวนนทิยาเด้อพี่น้องเพิ่นว่านนทิยาห้องมาว่าถูกแล้วถูกสามตัวเพิ่นว่าเลขรถมันต้องเป็นศูนย์ห้าเก้าเพิ่นว่าเลขรถมันเป็นแปดศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์ออกลาวแล้วเพิ่นว่าเหลือแต่ศูนย์ห้าเก้า
ถือสามตัวตรงๆเลยมันยังว่า ก็สงสัยนี่ล่ะ หรือมันเลขอันที่ตีไว้หรือมันเลขรถนนทิยาซั่นเด้
อ้าวพี่น้องไปหลายนาทีแล้ว
พอดีบังเอิญเห็นนนทิยามาพอดี
อืมหันละอยู่หน้ารถนั่นน่ะซื้อรถ
อืม
<laughs> หนูซื้องวดว่าหันซื้อห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งน่ะห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เขียนไว้แล้ว
งวดนี้พอลี่ฝันจับกุ้งฝันฝันแรกฝันว่าจับกุ้งสองตัวตัวหนึ่งมันตายเพิ่นตีศูนย์เก้าสองจับกับเจ็ดเพิ่นก็ตีเก้าสองเจ็ดสองนะคะสำหรับเพิ่นฝันว่านนทิยาว่าถือแล้วถือสามตัวเพิ่นว่าเกี่ยวกับนนทิยามันมีแต่เลขรถเพิ่นว่าศูนย์ห้าเก้านะคะแปดศูนย์ห้าเก้าทะเบียนรถมันออกแล้วแปดศูนย์ออกเลขเล่าเพิ่นว่ามันเหลือแต่ศูนย์ห้าเก้านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แม่นบ่เห็นนนทิยามากับผู้ใด
มันมาไปล่ะสลากกินแบ่ง
ยัง
เว้าก็เว้าเด้อหาเก้าออกมาบ่พอหามือเด้เมิดเมิดก้อนบ้านเขาหาเก้าเก้าหานี่
อืม ถ้ามีหยังต้องดังตลอด
ทุกงวดมันเบิดทุกงวด
ซื้อใต้ดินแล้ว
บ่รู้มันเป็นนำหยัง
ซื้อใต้ดิน
งวดว่างหันก็เลข
ก็แล้วแล้วก็สิเมียตอนละมีคืนนำบักละ
เลขดังดังเลขดัง
เป็นไงใกล้เคียงกันบ่
ฮะ
ข้อยว่า
ได้อยู่เก้าเก้านี้คือเป็นหกเด้
มันสิมีสองอยู่เดะ คิดว่ามันจะหนึ่งก็ได้
เป็นหก
เลขหกห้าห้าหกก็ออกแล้วก็สิบ่อยากตีเนาะพ่อเนาะก็สิบ่ตีไปใส่หกห้าห้าหกมันออกสองงวดแล้วก็เลยว่าห้าแปดก็ออกแล้วที่ออกเหลือเหลือที่บ่ทันออกมันเหลือห้าเก้า
ครับ
เก้าว่าเก้ากับหกนี่ละมะ
อืมบ่เก้าก็นี่ละหกมันอาจสิอยู่ล่างเก้าอาจสิอยู่บน
อืม มีแต่ผู้ใดเลขมาที่แรกว่าสิคิดว่ามันสิซ้ำเบิ่งป่าก่อนหรือว่ายายบายก็ได้เลขมานนทิยาก็มากับเลขรถวันนี้ลีก็ได้เลขฝันมันสิ
อืม
แต่ใกล้ๆกันนี่
แม่นของผู้ใดซั่นนี่เด้อ
ว่าผู้ใดสิออกล่างออกบนละ
มัน
อืม
ใกล้มื้อมามันจั่งสิรู้ว่าเลขมันสิมาตัวใดจั่งใด
แต่ว่าฝันเลขข่อยมันแม่นเด้
แม่นพอดีเลาฝันแล้วเลาสิแม่น
ฝันนั้นฝันแรกอันนี้ก็เป็นฝันแรกเด้ที่บอกให้
อืม
ก็เข้ากันอยู่เด้อกับเลขอั่นหลวงตาเพิ่นทำพิธีงวดว่างหั้นหลวงตาทำพิธีได้เจ็ดแปดห้างวดนี้ได้ได้เก้าสองเนี่ยเด้ออยู่นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นทำพิธีมื้อคืนเนี่ย
อืม
ห้าเก้าสองของพอลี่มาลงสนของพอลี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสอง
ครับ
หนูต้องตัดออกเด้นี่
เพราะว่ากุ้งมันตายตัวนี้
อืมมันไกลกุ้งมันตายแม่นบ่
ครับ
นะคะของพอลี่ของเพิ่นห้าเก้าสองโมลี่ศูนย์ศูนย์เก้าสองนะคะเป็นแนวทางเลขตรงกันกับของหลวงตาน่าจะให้ เอฟ ซี โชคหมานกับแนวทางของพ่อลีนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะเพราะคิดว่าเลขเพิ่นสิตรงกันกับของพ่อลีเนาะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดพิธีเมื่อคืนนี่เด้เฮ็ดแล้วเที่ยง้คืนพอดีบัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็มาฝันแม่นบ่ฝันว่าไปจับกบได้กบสองตัวเพิ่นเลยว่าเลขอยู่แล้วเพราะเลขมันคือกันเพิ่นก็ตีเก้าสองกับเก้าห้าค่ะให้
โอ อืม
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อลีเด้อ